สวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ ผมจักรพลพัฒน์ผลสวัยครับ ผู้แทนศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรี วันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ผมได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ท่านสมาชิกและผู้ที่รับชมนะครับ ได้ทราบถึงแม่พิมพ์นะครับที่ใช้ในการกดพิมพ์พระสมเด็จนะครับ เขาบอกว่าพระสมเด็จจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีแม่พิมพ์ เพราะฉะนั้นนะครับแม่พิมพ์เนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับ ในการที่จะระบุได้ว่าพระสมเด็จเนี้ยแท้ 100% นะครับ พระสมเด็จจะเกิดขึ้นมาได้ต้องอาศัยแม่พิมพ์ก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมเลยถือโอกาสนะครับนำแม่พิมพ์ของทั้ง3หลวงมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แม่พิมพ์ของท่านหลวงสิทธิการโยธลักษณ์นะครับ หลวงวิจิตรนฤมลนะครับ หลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ ทั้งแม่พิมพ์ที่เป็นหินทราย แม่พิมพ์ที่เกิดจากการใช้บล็อกตัวผู้ในการกด แม่พิมพ์บล็อกทองคำ นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของแม่พิมพ์นะครับ ผมอยากให้ท่านสมาชิกทุกท่านนำมาทำความเข้าใจกันก่อนว่านะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังที่เรียกได้ว่าเป็นพระแท้ 100% นั้น จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างสำหรับผู้ที่ครอบครองนะครับ สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ประวัติและความเป็นมาที่ชัดเจนนะครับ พระของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับ ถือว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดครับ เพราะว่ามีประวัติและความเป็นมาที่ชัดเจน เป็นพระที่บริสุทธิ์ครับ เป็นพระที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีตั้งใจที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนามาให้ลูกหลานในยุคนี้นะครับ ได้นำมาสักการะบูชา นะครับ สิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือคัมภีร์ใบลาน นะครับ กระดาษไทยขาว กระดาษไทยดำนะครับ นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับ ที่ผู้ครอบครองพระจะต้องมีนะครับ นอกจากคัมภีร์ใบลาน กระดาษไทยขาวไทยดำแล้วนะครับ สิ่งที่จะต้องมีนะครับ รองรับก็คือในเรื่องของมวลสารที่ใช้ในการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของหอยเบี้ย นะครับ เราจะต้องนำหอยเบี้ยเนี้ยมาเผาก่อนนะครับ แล้วก็มาตำมาบด นะครับ รวมทั้งมีการนำมาหมักนะครับ เขาเลยเรียกว่าปูนสุกและปูนดิบ หอยที่นำมาใช้ในการสร้างนะครับ มีมากมายหลายชนิดนะครับ รวมสรุปได้ก็ประมาณ 8 ชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยโพง เบี้ยจันเบี้ยตุ้ม เบี้ยนาง เบี้ยแก้ เบี้ยพองลม เบี้ยหมูนะครับ นี่คือ หอยเบี้ยนะครับที่ขอท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีขอพระราชทานมาจากล้นเกล้ารัชกาลที่4นะครับหลังจากที่มีเครื่องผลิตเหรียญเข้ามานะครับซึ่งหอยเบี้ยเนี้ยก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้ท่านจึงขอพระราชทานนำมาสร้างเป็นองค์พระที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือพระสมเด็จวัดระฆังนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมานะครับที่ขาดไม่ได้เลยพระสมเด็จทุกองค์เนี่ยจะมีมวลสารของดิน มีส่วนประกอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องตรวจอายุไม่ว่าจะสุดยอดมูลค่าสูงแค่ไหนนะครับไม่สามารถที่จะตรวจอายุพระสมเด็จได้เลย นะครับแต่ถ้าพระสมเด็จสร้างจากปูนเปลือกหอยล้วนๆนะครับไม่มีส่วนผสมของดินอันนี้ตรวจได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิต แต่สำหรับพระสมเด็จทุกองค์เนี่ย จะมีส่วนผสมของดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินเจ็ดโป่งนะครับดินเจ็ดป่า ดินเจ็ดท่านะครับดินเจ็ดสระดินหลักเมืองนะครับซึ่งดินแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นดินเจ็ดโป่งนะครับให้มหาอำนาจดินเจ็ดป่าให้ความสุขนะครับดินเจ็ดท่าให้ความสะอาดแก่จิตใจของผู้แขวนนะครับดิน เจ็ดสระนะครับให้ความร่มเย็นดินหลักเมืองนะครับให้รวมใจเป็นหนึ่งนะครับดินแสงอรุณก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว นะครับ นอกจากดินแล้วนะครับยังมีมวลสารนะครับที่ยังไม่ได้นำมาเปิดเผยนะครับ และผมว่าหลายๆท่านก็คงทราบนะครับก็คือ ในเรื่องของว่านมงคลต่างๆนะครับที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีนำมาผสมเข้าไปในมวลสารด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นว่านดอกสวาทนะครับทำให้เป็นมหานิยมนะครับ แล้วก็ดอกกาหลงนะครับ ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบนะครับดอกลักซ้อน นะครับนำมาผสมทำพระเป็นผงมหาเสน่ห์นะครับดอกกาฝากรักเมตตามหานิยมดอกชัยพฤกษ์หรือราชพฤกษ์นะครับก็เป็นมหาอำนาจแคล้วคลาดนะครับดอก ว่านนางคุ้มดอกว่านนางล้อมนะครับก็คุ้มกันอันตรายกับคนทั่วไปนะครับดีนักแลนะครับดอกว่านเสน่ห์จันทร์จันขาวจันแดงจันดำอันนี้ก็เป็นมหาเสน่ห์แคล้วคลาดนะครับดอกว่านนางกวักนะครับก็เป็นเขาเรียกว่ามหานิยม แล้วก็ว่านพระพุทธเจ้าหลวงนะครับ และรวมทั้งยังมีใบพลูร่วมใจใบพลูสองหางหรือกระแจะตะนาวปรุงเสร็จนะครับกระแจะก็คือผงดินสอพองนะครับที่ผสมน้ำอบไทยนะครับผงอันนี้ ตำผสมพระเป็นมหาราบนะครับรวมทั้งผงพุทธคุณที่สมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีนะครับใช้ ชอล์กเขียนลงบนกระดานนะครับแต่ก่อนที่จะเขียนลงบนกระดานเนี่ยจะมีการนำมวลสารนะครับมากระจายไว้บนกระดานชนวนก่อนที่จะเขียนนะครับเพื่อให้ได้ผงเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นผงอิทธิเจผงปัทมังผงมหาราชผงตีนิสิงเหผงพุทธคุณรวมทั้งที่ยังขาดไม่ได้เลยนะครับพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์นะครับต้องมีหยกเขียวอิฐแดงผงทองคำผสมอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ มวลสารที่สำคัญนะครับ นอกจาก ได้ว่านมวลสารแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องมีเลยก็คือพระสมเด็จจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีสิ่งนี้ครับ อันนี้ก็คือแม่พิมพ์ที่ใช้ในการกดพิมพ์พระสมเด็จเดี๋ยววันนี้เราจะมารับชมกัน นะครับนี่คือแม่พิมพ์นะครับทางศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับมีแม่พิมพ์มากกว่า 30,000 แม่พิมพ์ นะครับคงไม่มีใครทะลึ่งมานั่งแกะแม่พิมพ์เล่นนะครับแล้วก็ออกมาให้ทุกท่านได้รับชมว่านี่คือแม่พิมพ์ไม่ใช่ของแท้นะครับผมคิดว่าคงไม่มีใคร คิดแบบนั้นแน่ๆนะครับนี่คือแม่พิมพ์ที่ถูกจัดเก็บทั้งหมดนะครับเพราะว่าแม่พิมพ์เนี่ยถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ยกเว้นแม่พิมพ์ไม้บางส่วนที่ชำรุดนะครับก็นำมาทำเป็นมวลสารไปอันนี้คือหินทรายนะครับแม่พิมพ์ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะครับเพราะว่าอันนี้คือหินทรายนะครับเพราะถือว่าเก็บอยู่ได้นานนะครับนอกจากแม่พิมพ์แล้วนะครับสิ่งที่ผู้ครอบครองจะต้องมีก็คือทดลองพิมพ์ เนี่ยนะครับมีหลายแสน ชิ้นนะครับด้านหลังจะระบุถึงพศที่ใช้ในการจัดสร้าง นะครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถือว่า มีความสำคัญมากๆนะครับในการที่จะ ระบุได้ว่าพระสมเด็จ เป็นพระแท้ 100% นะครับ ก็จะต้องมี1ประวัติที่มาที่ไปนะครับมวลสารที่ใช้ในการสร้างว่านมงคล108แม่พิมพ์ทดลองพิมพ์นะครับนี่คือสิ่งสำคัญครับถึงได้เรียกได้ว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังแท้ 100% สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของแม่พิมพ์นะครับแล้วก็วิธีการกดพิมพ์พระสมเด็จด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ สิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับอันนี้เป็นแม่พิมพ์นะครับที่แกะมาจากหินทรายนะครับฝีมือการแกะพิมพ์ก็คือท่านหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับก็มีทั้งระบุเป็นทั้งลศ และก็พศในการจัดสร้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของแม่พิมพ์ของท่านหลวงสิทธิการโยธารักษ์กันครับ ด้านซ้ายมือนะฮะเป็นพิมพ์อะไรครับ นี่คือพิมพ์ฐานแซมด้านขวามือคือพิมพ์บัลลังก์โพหรือปกโพนั่นเอง นะครับนี่คือ พระสมเด็จ แม่พิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังนะครับฝีมือหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะฮะถือว่าเป็นมีพุทธศิลป์ที่สวยงามมากนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแกะหินนะครับก็คือท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยเนี่ยตามบันทึกท่านนำมาจาก ประเทศจีนนะครับเพราะว่าไทยตอนนั้นยังไม่มีเครื่องมือนะครับหินก็นำมาจากจีนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทางศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินท้าพิสูจน์ครับถ้าท่านสามารถที่จะแกะแม่พิมพ์หินทรายและมีความเก่าและเหมือนได้นะครับทางศูนย์มีรางวัลมอบให้นะครับหลักล้านครับผม มานะครับนำมาได้เลยถ้าคิดว่าท่านมีฝีมือนะครับ ว่า แกะฉันเป็นคนแกะให้กับศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินเองนะครับแกะมาเลยครับทางศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับ ยินดีท้าให้ทุกท่านแกะมาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของแม่พิมพ์กันต่อนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ของท่านหลวงสิทธิ์เดี๋ยวไปดูพิมพ์ที่3ครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับหลวงสิทธิการโยธลักษณ์2414นะครับ สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับท่านมีการสร้างพระนะครับถือว่าหลังจากที่ท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระจารย์โตในปี 2407 แล้วนะครับก็มีการสร้างพระ 2407 08 09 10 11 12 13 14 จนถึง 15 นะครับ แล้วหลังจากปี 15 นะครับก็มีการจัดสร้างพิมพ์พระสมเด็จขึ้นมาอีกมากมายครับ นะครับเพื่อฉลองครองราชย์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 นะครับ อันนี้ก็เป็นแม่พิมพ์ไม่ว่าจะเป็นปี 2421 2431 2441 2451 นะครับตามบันทึกของท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับมีการสร้างพระขึ้นมา เป็นล้านล้านองค์นะครับผมว่ามากกว่า 10 ล้านแต่ไม่ทันสมเด็จพระจารย์โต นะครับตามบันทึกหลวงวิจารณ์บอกว่าสร้างกันเป็นพันพันหีบครับกระจายพระสมเด็จไปแต่ละตระกูลครับ ทุกวันนี้จึงมีพระสมเด็จผุดขึ้นมาในแผ่นดินมากมายครับแต่ส่วนใหญ่ล้วนแล้วไม่ทันสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีอย่างแน่นอนครับ เพราะส่วนที่ทันเนี่ยอยู่ที่ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินครับตามบันทึกของหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับส่วนใหญ่ที่มีการสร้างมากๆนะครับ ที่บรรจุหีบเลยก็คือตั้งแต่2408ถึง2411นะครับจะอยู่ที่ท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยทั้งหมดครับ และหลังจากปีที่สมเด็จพระจันทร์โตมรณภาพไปแล้วปี2431 2441ครับฉลองครองราชย์ครบ30ปี นะครับนี่คือสร้างพระเยอะมากตามบันทึกที่ท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยระบุไว้นะครับเป็นพันๆหีบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแม่พิมพ์ของ หลวงวิจิตรนฤมลบ้างนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ของแม่พิมพ์ของท่านหลวงวิจิตรนฤมลนะครับ ให้ชมด้านหลังก่อนด้านซ้ายมือนะครับระบุชื่อผู้แกะพิมพ์หลวงวิจิตรนฤมล2413นะครับด้านขวามือนะครับ2412นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ นี่นะครับสวยไหมฮะ ฝีมือการแกะพิมพ์นะครับจะเห็นได้ว่าด้านซ้ายมือด้านขวามือแตกต่างกันเพราะคนละพิมพ์นะครับด้านขวามือจะเป็นพิมพ์พระประธานเพราะมีพระกันสองข้าง นะครับก็ที่ทุกท่านได้ร่วมบุญบูชาไปนั่นแหละครับส่วนใหญ่ก็เป็นพิมพ์ของท่านหลวงวิจิตรนฤมลที่มีพระกันสองข้างฐานแซมสองเส้น นะครับที่จัดโปรโมชั่นอยู่นั่นเลยครับ โอ้สวยไหมฮะสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ฝีมือการแกะพิมพ์ของท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยบ้างนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ของแม่พิมพ์ของท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นลศ87เทียบเท่าพศ2411นะครับด้านขวามือ2413นะครับ มาชมด้านหน้ากันนะครับผมบอกได้เลยว่า สวยมากนะครับพิมพ์ของท่านหลวงวิจารณ์เนี่ยถือว่า แกะแม่พิมพ์ได้สวยงามจริงๆนะครับ ก็ฝีมือช่างก็แตกต่างกันไปนะครับตามประสบการณ์ทักษะของแต่ละท่านนะครับ นะครับอันนี้อีกสักหนึ่งพิมพ์นะครับอันนี้รศ87หลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ ด้านหน้านะเห็นมีพระกันสองข้างชัดเจนนะครับสวยมาก คลิปนี้ให้ชมแต่แม่พิมพ์ก่อนนะครับ แล้วก็จะมาสาธิตวิธีการกดพิมพ์ให้ชมนะครับ อันนี้นะครับถัดมานะครับจะเป็นบล็อก ทองคำนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกตัวเมียนะครับซึ่งตามบันทึกเนี่ยมีระบุด้านล่างเป็นดาว8แฉกวจ2409ก็คือพิมพ์ พระพุทธชินราชโดยปกติแล้วพระพุทธชินราชจะเป็นปางชนะมารหรือสะดุ้งมารนะครับอันนี้เป็นปางสมาธิเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีสัญลักษณ์พิเศษคำว่าปังนะครับแปลว่ายิ่งใหญ่ นะครับ2409ครับสวยมากอันนี้เป็นบล็อก ตัวเมียนะครับ ถัดมานะฮะอันนี้เป็นบล็อกตัวผู้ครับ นะครับนี่คือบล็อกตัวผู้ ที่ใช้ในการกดพิมพ์นะครับเพื่อสร้างบล็อกตัวเมียจึงทำให้มีบล็อกแม่พิมพ์ตัวเมียเนี่ยมากมายนะครับบล็อกใช้ไปแล้วพังกดใหม่ครับนี่ครับนี่คือความชาญฉลาดของ ท่านหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับที่สามารถแกะแม่พิมพ์บล็อกทองคำตัวผู้ขึ้นมาได้อย่างสวยงามนะครับสวยไหมฮะ โอ้โหแบบ งามมากๆเลยนะครับ แค่เห็นแม่พิมพ์นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ โอ้โห นี่แหละครับแม่สำคัญมากกว่านะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีแม่นะครับก็จะไม่มีลูกเกิดขึ้นนะครับ แต่คงเอาไป แขวนบูชาไม่ไหวนะครับเพราะหนักน่าดูนะครับ หลังจากที่นะครับเราได้บล็อกตัวผู้มาแล้วนะครับคราวนี้ผมจะให้ทุกท่านได้ชมบล็อกตัวเมียที่เกิดจากการนำบล็อกตัวผู้ตัวเนี้ย มากดลงไปนะครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับพอเราใช้บล็อก ผสมมวลสารดินอะไรเรียบร้อยนะฮะก็ใช้บล็อกตัวผู้กดปุ๊บนะครับเราก็จะได้บล็อกตัวเมียขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าบล็อกนี้เนี่ยพังหรือชำรุดเสียหายนะครับ ก็นำบล็อกตัวผู้เนี่ยมากดใหม่ครับ จึงทำให้แม่พิมพ์พระสมเด็จเนี่ยมีมากมายนี่คือความฉลาดของคนโบราณนะฮะในสมัยก่อนนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของแม่พิมพ์ที่ใช้ในการสร้างพระสมเด็จ เดี๋ยวถัดไปนะครับเรามาชมวิธีการนำมวลสารที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมากดลงในแม่พิมพ์เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีการกดพิมพ์พระสมเด็จนะครับวันนี้เราจะใช้มวลสารนะครับที่เป็นดินน้ำมันนะครับ สิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นทดลองพิมพ์นะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยจะมีการระบุถึงพ.ศ.ในการสร้างในการกดพิมพ์ด้วยนะครับก็คือ2408ถัดมาเป็นแม่พิมพ์ที่ใช้ในการกดพิมพ์นะครับซึ่ง พระสมเด็จจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ถัดมาด้านขวามือนะครับก็จะเป็นด้านหน้าของทดลองพิมพ์เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตวิธีการกด พิมพ์พระสมเด็จให้ทุกท่านได้รับชมครับเดี๋ยวเรารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ นะครับเราก็จะนำนะครับ มวลสารนะครับที่ผ่านการ ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับเราใช้ดินน้ำมันนะครับซึ่งในการกดเนี่ยมีทั้งกดจากด้านหน้านะครับแล้วก็ นะครับพลิกแม่พิมพ์คว่ำลงนะครับ ก็อยู่ที่ความถนัดของผู้ที่กดพิมพ์ในยุคนั้นนะครับวันนี้ก็เลยสาธิตว่าเอ๊ะแม่พิมพ์นะครับของจริงหรือเปล่านะครับกดออกมาจะสวยเหมือนทดลองพิมพ์ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับพระสมเด็จแท้ๆนะครับ จะต้องมีประวัติและความเป็นมาที่ชัดเจนเป็นไงครับนี่ สวยมากอันนี้เป็นพิมพ์ สุโขทัยนิยมเลยนะครับ นี่แหละครับพระสมเด็จแท้ๆนะครับจะต้องมีองค์ประกอบนะครับมีแม่พิมพ์ มีทดลองพิมพ์แล้วก็องค์จริงองค์จริง ก็ต้องเหมือนกับ แม่พิมพ์แล้วก็ทดลองพิมพ์ด้วยถึงจะเรียกได้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังแท้ 100% นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ นำมากดพิมพ์ให้ท่านสมาชิกและท่านผู้รับชมนะครับได้รับชมกัน เดี๋ยวเราไปดูพิมพ์ถัดไปกันนะครับ ครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับ ก็เป็นพิมพ์เกศชโย7ชั้นนิยม นะครับด้านซ้ายมือนี่คือองค์จริงนะครับ ด้านขวามือคือแม่พิมพ์ พระสมเด็จจะเกิดขึ้นได้นะครับต้องมีแม่พิมพ์ก่อนนะครับต้องมีแม่ถึงจะมีลูกนะครับวันนี้ก็เลยมาสาธิตวิธีการกดแม่พิมพ์พระสมเด็จพิมพ์เกศชโยเดี๋ยวเราไป รับชมพร้อมๆกันครับ พอเราได้มวลสารที่ผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำมากดพิมพ์เห็นไหมครับ ก็จะมีการปิ้นออกมาทางด้านข้าง นะครับเขาเรียกว่า หรือหลายๆท่านอาจจะเรียกว่าขอบกระด้งถ้าเราไม่ตัดปีกนะครับ พอเรากดออกมาปุ๊บก็จะมีเนื้อเกินออกมา เป็นไงครับโอ้โหสวยมากนี่แหละครับคือพระสมเด็จเกศชโย7ชั้นพิมพ์นิยมเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพระสมเด็จวัดระฆังองค์จริงนะครับก็จะต้องเหมือนกับทดลองพิมพ์แล้วก็ในแม่พิมพ์ด้วยนะครับถึงจะเรียกได้ว่าแท้ 100% อย่างมีหลักฐานที่สามารถจับต้องได้พิสูจน์ได้นะครับ พระของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินท่านใดที่ได้บูชาไปท่านถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดนะครับเพราะว่ามีประวัติและความเป็นมาที่ชัดเจนเป็นพระที่บริสุทธิ์ครับยังไม่ผ่านการบูชาผมถือได้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดิน จึงเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดนะครับเพราะว่ามีความบริสุทธิ์นะครับมีการเก็บรักษาเป็นอย่างดีครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าทุกท่านโชคดีครับที่ได้พระของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินไปครอบครองไปบูชาครับ เดี๋ยวเราไปดูพิมพ์ถัดไปกันนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์สุโขทัยอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นทดลองพิมพ์นะครับซึ่งด้านหลังจะมีระบุพ.ศ. 2408นะครับแล้วก็แม่พิมพ์ นะครับแล้วก็ด้านหน้าของทดลองพิมพ์นะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิต วิธีการ กดแม่พิมพ์นะครับให้ทุกท่านได้รับชมครับ หลังจากที่เราผสมมวลสารเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำก้อนมวลสารนะครับ มาวางไว้บนแม่พิมพ์ แล้วก็กดลงไป ลงแม่พิมพ์ก็จะเกิดการ ปิ้นของ นะครับเนื้อ ขององค์พระที่ปิ้นออกมานะครับ แต่ถ้าเราไม่ตัดปีกนะครับก็จะเป็นขอบกระด้ง นะครับแต่ถ้าตัดปีกก็ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ สุโขทัยนะครับก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ท่านหลวงวิจารณ์เจไนเนี่ยได้แกะพิมพ์ได้สวยที่สุดนะครับ พิมพ์สุโขทัยนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมา กดพิมพ์ให้ท่านสมาชิกได้รับชมนะครับ ท่านใดที่อยากชมแม่พิมพ์องค์จริงนะครับมาชมได้ที่สาขาชลบุรีแล้วก็ที่ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินที่หาดใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเราไปชม พิมพ์ถัดไปกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมกันอีกสัก หนึ่งพิมพ์นะครับ อันนี้ก็เป็น แม่พิมพ์สุโขทัยนะครับ จะมาสาธิตวิธีการกดให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ หลังจากที่ได้มวลสารมาเรียบร้อยผสมมวลสารเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำมากดลงบน แม่พิมพ์พระนะครับก็จะเกิดการปิ้นของเนื้อพระที่เกินออกมานะครับ เราก็จะมาทำการตัดทั้ง4ด้านนะครับ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นพระแท้นะครับ จะต้อง ตรงกับแม่พิมพ์แล้วก็ทดลองพิมพ์ด้วยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์พระสมเด็จที่สวยอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ แม่พิมพ์นี่มีมากมายหลายพิมพ์นะครับ ทางศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับรวบรวมได้ประมาณ 30,000 กว่าแม่พิมพ์แล้วนะครับ ท่านใดที่อยากชมองค์จริงนะครับเรียนเชิญนะฮะที่ สาขาชลบุรีแล้วก็ที่หาดใหญ่ นะครับ โอเคนะครับสำหรับการกดแม่พิมพ์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับนักสะสมหรือผู้ที่มีความศรัทธาในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรีด้วยนะครับเราก็จะทำในส่วนของประวัติและที่มาของพระสมเด็จวัดระฆังออกมาให้ทุกท่านได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีและขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตระการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทุกวันศุกร์นะคะก็จะมีการไลฟ์สดในการแบ่งปันพระสมเด็จวัดระฆังส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นการไลฟ์สดนะคะอัญมณีหยกสวยๆโดยเราจะเริ่มเวลา 18 นาฬิกานะคะที่ช่องทางเพจ Facebook Live นะคะชื่อว่าศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะก็ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกนะคะมาชมไลฟ์สดนะคะท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ